โอ้ยโอ้ย
เห็นปะ
ลงมาแล้ว
ไม่ไปเป็นล้านเลย
ไปแล้วนะ
ขึ้นรถให้หมดขึ้นรถให้หมดพี่ขึ้นรถให้หมดพี่ขึ้นรถให้หมด
ไปเลยครับพี่
รถไปไหนอะตำรวจ
กระจายก่อน
พี่ไม่มีไฟเดินละอุ้มเลย
เขาอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน
มีอะไรจะบอกลองนับ1 ถึง 5ดูดิ
กระจายไปไหนทีบอกด้วยนะพี่
หานับยังหานับแม่งตม
3 4 5เอาดิเอาดิ
อย่าไม่ไปอย่าไม่ไป อย่าไม่ไปเล่น
คิดว่าจะไป
กบครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นสลับเบาะแล้วก็ขับหนีพี่ไปเลยนะโอเคไหม หนึ่งปะ ยังอยู่ปะ
ยังอยู่
ยังอยู่อีกหนึ่งเหรอ
ยังอยู่
คือพี่ต้องดำน้ำไปปะ
ดำน้ำเข้าไปพี่มีถังไหม
ไม่มีถังอะดิ
หนูมี
เอาไหมค่ะ
ดำน้ำแอบๆไปก็ได้พี่แบบค่อยดำค่อยๆถึงเขาแล้วค่อยอันนี้ขึ้นมา
ขับรถก่อนนะโอเคไหม ขับรถไปแอบก่อนอย่าไปไหนนะแอบอย่างเดียว
เห็นพี่โทรแล้วค่ะ โทรออกมาไหม
ไม่ขับออกไปเลยค่ะขับทิ้งพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปออกอีกทาง
มารับหน่อยได้ไหมมารับไปเอาบัตรประกันหน่อยได้ไหม
มารับหน่อยได้ไหม
ตมเลยตมเลยใครไปพักเลยพักเลย
เคสยกเคสยกเคสยกให้นายกไปนายกเลยเคสยก
อ๋อ
เคสยกเคสยกพี่เคสยก
ได้ได้ได้
ไปพักเลยที่เหลือพักเลย พี่โทนี่กับชาครีมออกมาเลยไม่ต้องไปรอแล้วน่าจะยกเคส
ได้ยินป่ะได้ยิน
เราจะได้ไม่หลุดไปเคสอื่นต่อเลย
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เออ
พี่ดำน้ำอยู่ค่ะ แป๊บนึงค่ะไม่ได้ค่ะ
พี่โชออกมาเลยครับชาครีมออกมาเลย
เองเห็นพี่ใช่ไหมล่ะเห็นไหมเห็นพี่ดำน้ำอยู่ไหม
โทนี่ได้ยินปะ
ไอ้ตรงอุโมงค์ตรงอุโมงค์ไอ้ตรงอุโมงค์ที่พี่ออกมามีคนดักวะเดี๋ยวพี่หน่อยดิ
ไม่มีคนดักพี่แต่ว่ามีอีกเคสนึงอยู่ข้างในพี่ว่ายเข้าไปเลย
แจ๊ขอเบอร์หน่อย
7 7
อ๋อพี่โดนไล่อยู่ใต้น้ำพี่โดนไล่อยู่ใต้น้ำ
0
พี่โดนไล่อยู่ใช่ไหม
ชาฝันดีครับพี่โทนี่ฝันดีครับ
ฝั่งไม่มีคนไล่พี่
0 0
บนฝั่งที่มันจอดรถอยู่เอ้ยมันมีคนพี่อยากว่ายขึ้นมาฝั่งนั้นบนรถมันมีคนอยู่คนนึงมันดักอยู่วงทางเข้าเดี๋ยวผมป่วนฮอให้ต่อ รอดไปก่อนเลยว่ายไปเรื่อยๆ
อย่างเดียวที่ซวยคือออกซิเจนพี่หมดว่ะ
ไม่เป็นไรโผล่บนน้ำได้พี่ว่ายบนน้ำก็ได้แต่ว่าปั๊มยารีบค่อยๆไม่ได้มีใครมีรถไหมในวอลมารอรับคนหนึ่งได้ไหมล่ะไอ้โบ๊ทโดนเหรอ
ไม่มีอะดิไอ้บอสโดน
มารับพี่ตรงไอ้สวนสนุกได้ปะ
ได้ค่ะ
นะมาขึ้นสะพานปลานะตัวที่หลุดเนี่ย
ไอ้ รอได้ไหม
เดี๋ยวตามเคสเพื่อนให้
มาตรงสวนสนุกได้ไหมคะ
คุยกับชา
ว่ายขวดมันอยู่เนี่ยมันขึ้นสะพานปลาแล้ว
เพื่อนไม่ได้ ไปก่อนแล้วก็หาทางหนีของชาคิม
เพื่อนเราตอมอไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไปพักเลยน้องไปพัก
ไม่พักไม่พักเดี๋ยวไปตามเคสเพื่อนต่อวัดสุด
เขาให้ไปพักกันในโบ๊ทให้ไปพัก
สะพานปลาดักสะพานปลาหน่อย
โดนอยู่ไงจะไปเอามันคืนก่อนอ่ะ
กลัวหลุดเพิ่มมาดิ
กลัวอะไรอ่ะวัดสุด
ใช่อยู่ไหนใช่อยู่สะพานเรื่อง
หมดไป
ทุกไอ้ไกลสุดเลย
ใช่อยู่ไหนคะ
ให้ตายก็ไป
แค่นี้อย่าไป
ว้าย
พี่อยู่บนสะพานเหรอ
ผมโทรไปถามเมื่อกี้เคพี่แจ็ค
ว้ายชาหนีไปเลยชาหนีอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ทำอะไรกันวะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไปไม่ได้หมดครับแต่ของหมดครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะ มึงก็ยิง ลงไปแก
เรามิลลี่นี่เราไปล่าสองไม่ได้เนาะ
ช่วยด้วย
ใต้น้ำใต้น้ำ ขึ้นเรือยอชนะอยู่บนเรือยอชนะ
กูสู้คนเด้อมาดิ เฮ้ย แล้วกูลงน้ำ แล้วขึ้นใหม่
กูขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไปกูตายแน่นอน
อย่าทำกันเลยพี่ ผมว่าย้ายไปเติบโตเจอพวกนี้ครับพี่ชาย
สู้ก็เฮียละ
ผมสู้คนนะพี่ ผมสู้ชีวิตเลย
ไอ้เหี้ยกูตายใครรับผิดชอบกูอ่ะ
ผมสู้จริงเลย พี่ขึ้นมาผมแทงพี่แน่
มึงพร้อมทิ้งกูกูรู้
โดนนี่โดนหรือเปล่าพี่
ดูหน่อยดิว่าฮอลงจอดหรือเปล่าคนลงจอดฮอบ้าดูพี่หน่อย
ลองดูอยู่พี่ลองดูอยู่ฮอไม่ลงฮอไม่ลงผมปวด จะลงพี่มันจะลงมันจะลง ผมเปลี่ยนมันลงนะ
แล้วกูลงน้ำ
กูล่วง
โอ้ยโอ้ย
อีกแล้ว
อ้าวอ้าวมันเยอะเลยเฮีย
เอาพี่ตัวนี้รอดไหม
เยอะจัด
รออยู่
รอดใช่ไหม เดี๋ยวเรามากระดาษเทคสองรู้จักกระดาษเทคสองไหม
พี่แต่พี่ตอนนี้พี่อยู่ริมน้ำอ่ะใช่ไหมเอ่ย
อยู่ในน้ำทันยูเดี๋ยวพี่ว่ายไปเรื่อยๆเจอกัน AFK AD อ่ะ
ดีไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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  เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บ พี่ชายอย่าทำกันถึงพี่ชายอย่าทำกันถึงตายเลยพี่
รออยู่ ถ้าจากสะพานขวามือเขารออยู่
ซ้ายอยู่ไหนอะ
GTB ดำกับเบลเลอร์
มอบฮะ
อย่าทำผมเลยพี่
โทรศัพท์
มอบฮะเหนื่อย
อย่าทำผมเลยพี่
อยู่ไอ้
พี่ชาย
จุดเออ
หยุด
แลนขาว
อย่าทำผมเลย
อาเซนะตัว
ตำรวจร้ายหมดแล้ว
ออกเลยตัว
พี่อย่าทำผมเลยพี่ ผมกลัวแล้วพี่ ผมจะไม่ทำผิดอีกพี่
กูดำน้ำดูไม่ต้องถามแน่กูดำดู
ขาวสองเคสนะซิก
ไม่มีเหรอพี่
แต้มขาวเลยซิกแต่อยู่ริมทะเลอะ เห็นปะ
ลงไปแล้ว
มาก
ตรงไหนเยอะมาก
ตรงแดนเรียวบอยอ่ะเยอะมาก
เคไหมอ่ะ
ยังไงตาย
สู้เขาพี่
เออกูสะกดวิญญาณก็อยู่
พี่เล่นกันไม่ถึงตายพี่เล่นไม่ถึงตายเล่นกันไม่ถึงตาย
ท่องนะโมท่องนะโม
เอาเลยโมพี่
ซิกไม่ต้องมาหากูแล้วเอาตัวรอดเลยทุกคน
โอเคโอเคโอเค
กูรถกูไปล็อกตอนนี้มา
ไล่เคสเพื่อนอยู่
โอเคโอเค
ยิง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 ไว้นะยิงไว้นะยิงไว้กูกำลังขึ้น เดี๋ยวกูลงกูลงเองกูลงเองพอโด
เร่งไปเป็นล้านเลย
เลยซิกลงน้
พี่โทหนูอยู่ตรงสะพาน
หนูแอบเลยค่ะแอบไปเลย โอ้ย เหี้ย พี่รอดแล้วค่ะพี่รอดแล้ว